ไปขีด3 ขีดหมุนซ้ายบนไปกดติด
บักขามมึง อ้าวเป็นไงแต่บักขาม ตลาดปลาครับ ช่วงโควิดเนี่ยก็ ป้องกันตัวเองนิดนึงอะก่อนจะมาเดินตลาด ใส่แมสสองสั้นพี่น้อง เฉียงเนื้อประจำครับ ใส่หมวกครับก่อนไปหน้าวะ ใส่แมสอีกสองสั้น เพื่อความปลอดภัยครับ ถ้าเดินตลาดก็ซุ้มเสี่ยงนะ จะไปเป็นไฟก้นหลายก็ต้องป้องกันเจ้าของ ปลาแห้งครับ ปลาหมึกก็มี ปลาหมึก ปลาหัวขาด ปลาหวาน เขียงหมู เขาจะทำอะไร หมูสามสั้นเขาบ่มีดิ อันนี้มันสองสั้นเลยเนี่ย สามสั้นแบบไหนวะ
เอาย่อยเหลี่ยมเนี่ย
เชียงเหนือนะ ก๋วยจั๊บ ร้านประจำครับ ก๋วยเตี๋ยว นี่สีเป็นก๋วยเตี๋ยวว่ามันเนี่ย หาลูกชิ้นไม่ก๋วยเตี๋ยว แผงลูกชิ้น ตลาดค่อนข้างใหญ่เลยครับตลาดเช้า ไปเบิ้งดูตลาดนี้หมูราคาถูกก็แพง
เอาเส้นเล็กค่ะ
คือหอมหัวใหญ่ครับ ไปทำเมนูนี่ กระเทียม กระเทียมไม่มีบุ
หัวแก่ในขวด
กล้วยไม่สวยจริง
อันนี้ก็กำใหญ่อย่างนี้นะ
ก็บอกอยู่บ้านเลย อยู่บ้านเต็มเลย
เอามาติดกันเดี๋ยวก่อนกำเดียว5 บาท
ตลาดครับ จบเลย เรียบร้อยครับเดินตลาดเช้านี้แบบรวดเร็วครับ แป๊บเดียวแป๊บเดียวฮะต้องรีบ ซื้อรีบซื้อกลับเลย เพราะว่าความปลอดภัยของเราเนาะ คนเยอะตลาด นี่คือหน้าตลาดครับเดี๋ยวไปเจอครับวันนี้มีเมนูอะไรบ้างไปดูกัน กระเทียมเจียวครับ หมูสามชั้นนะพี่น้องครับ น้ำเสนอโดยยายสีนี่ อาหารกินน้ำเต้าครับเป็นก๋วยเตี๋ยว เป็นก๋วยเตี๋ยวกินปลอดภัยที่สุดครับมันกินร้านมันก็บ่ให้กินหรอก มันเฮ็ดกินเองนี่แล้วมันปลอดภัยครับ เฮ็ดบ่ยากครับก๋วยเตี๋ยว ก็จะมีเส้น หมี่โตไว้ครับ นี่ กระเทียมเจียว มีอย่างเนี้ย มีน้ำซุปครับน้ำซุปเดี๋ยวต้องน้ำซุป น้ำซุปครับน้ำต้มก็มีน้ำต้มกระดูกหมูเนาะ กับลูกชิ้นกับเนื้อหมูนั่นแหละ หอมมาก
ก็ว่าโตไวเถอะ ไม่อยากกินก๋วยเตี๋ยว
เนี่ยก็อยากกินก๋วยเตี๋ยวเขาก็ต้องกินกัน
ไม่อยากกินก๋วยเตี๋ยวกับทางนี้ หนึ่งฟอง
สิไปทั้งอีกบ่ ดูให้
สอง
เออดู
อยากรู้วะ
กินก๋วยเตี๋ยวครับ เช้าก็ไปตลาด ก็ที่ ช่วง โอ้เส้นก็อยู่เปียๆว่ะ ช่วงโควิดกำลัง รุนแรงนะพี่น้องครับ ไปใช้มาใส่ก็ระวังเนื้อระวังตัว ค่อนข้างมากครับ ใส่แมส ล้างพกเจลน้ำยาล้างมือเนาะฆ่าเชื้อโรคไปตลาดก็คนก็หลายอยู่เมื่อเช้า จำเป็นเนาะปากท้องเนาะ มันเป็นโรคเป็นลาไปแล้วก็ต้องหาใส่ปากใส่ท้องคือเอานะ ว่าต้องป้องกันเจ้าของ เว้นระยะห่างทางสังคมแล้วก็ใส่แมส ไอ้ก็ใส่ถุงมือพร้อมครับเวลาไปจับกองจับหยังมันจะได้ปลอดภัย อ่ะโอเคครับ ก๋วยเตี๋ยวเป็นไงน้ำแห้งหมดแล้วกินบ่ทัน เฮ็ดเองกินเองครับ นั่งกินที่ร้านเพิ่นก็ไม่นั่งหรอก อร่อยอร่อย แต่ว่าน้ำหายไปแล้ว จะเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งแล้ว อร่อยอร่อย เป็นเปรี้ยว
นี่น่ากินนี่แหละ
ฉันมีตัวไว้นี่เหนียวนุ่มดิ
แต่เป็นที่ตักมันโอ้โห
หลังจากปีใหม่ครับ โรงเรียนเพิ่งก็หยุดไปเนาะ ทั้งมหาลัย เทคโนกับราชภัฏเพิ่งก็ ตั้งปิดคือกัน มัธยมก็ปิดครับ จนไปถึงวันจันทร์ที่ฮอดเนี่ย มื้อนี้ก็วันศุกร์แล้วเนาะ ตามนโยบายหลวงแหละเพราะว่าช่วงปีใหม่เพิ่นก็ปล่อยให้มาหา มาสังสรรค์เนาะ หรือคนมาพ้อกันบางที คนมาจากพื้นที่เสี่ยงจังกรุงเทพอย่างสมุทรสาครจังหวัดที่พื้นที่สีแดง ก็ได้มาหากัน จังในโคราชที่เป็นข่าวว่าอยู่จอหอนี่ก็ ติดไป2ราย มายามพ่อ เอาโควิดมาฝากพ่อแม่พร้อม ก็ลำบาก นะกัน บ่เคร่งครัดบ่อยู่ในวินัยมันก็เป็นจังซี่แหละครับลำบากพ่อแม่แล้วก็ สังคมรอบข้างเนาะให้เคร่งครัดจักหน่อยครับ พอมันเบิดไปจากประเทศไทยเบิดจากโลกในโลกกันอันตราย ไปไสมาไสก็ลำบากครับอยากไปเที่ยวคุณเที่ยวพี่กัน ปีใหม่ว่าได้ไปไสเลย ย่านเนาะผู้ใดก็ย่านโลกนี้มันอันตราย แบบมึงเอา ว่าจะทนน้ำก็น้ำแห้งไปแล้ว มัน เส้นดูดน้ำ ว้าสุดยอด ปลอดภัยไร้โรคครับ เฮ็ดเองกินเองมันถูกปากเจ้าของพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวนี่เฮ็ดบ่ยากหรอก แซ่บ มื้อนี้ก็เบิ่งเท่านี้ครับ